เราก็มาต่อกันด้วยราศีตุลค่ะนะคะไพ่ประจำราศีค่ะนะราศีตุลค่ะเป็นยังไงตุล ค่ะนะคะไพ่ขึ้นมาตุลรายจ่ายเยอะนิดนึงนะ นะคะรายจ่ายเยอะนิดนึงงานก็อาจจะไกลนิดนึงค่ะนะคะแต่ความรักดีนะนะคะแฟนให้กำลังใจถึงจะมีรายจ่ายนะคะไปเด่นเกี่ยวกับพวกประกันนะประกันงานเดินทางหรือเกี่ยวกับเดินสายต่างประเทศเซลล์ดีเงินเดือนเราไม่ว่ากันนะคะไพ่ขึ้นมานะความรักไม่เสียค่ะความรักดีแฟนแฟนก็เข้าใจอยู่ถึงเหนื่อยงานมาแฟนก็เข้าใจความรักก็เข้าใจในเรื่องงานเงินอยู่ค่ะนะคะราศีพิจิกค่ะเป็นยังไง ราศีพิจิกพิจิกก็ไม่เสียค่ะไพ่ขึ้นมา พิจิกก็หมุนไปได้ค่ะนะคะเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้ชายเก่งนะคะนะไม่เสียค่ะนะคะงานอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้มากมายค่ะความรักก็ไม่เสียค่ะนะคะถ้าเป็น ผู้หญิงก็หวานหวานนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะเงินก็จะเข้าค่ะนะคะราศีพิจิก วันพฤหัส คนเกิด โทษทีค่ะนะคะราศีธนูค่ะราศีธนูเป็นยังไง ธนูก็ไม่เสียค่ะไพ่ขึ้นมานะนะราศีธนูก็มีเรื่องการเงินการทองเข้ามาดีอยู่ค่ะอาจจะมีคนแอบลับๆนะคะมีคนลับๆดูแลอยู่นะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ขาวๆอวบๆดูแลอยู่ข้างหลังอยู่ดันข้างหลังอยู่งานก็ระมัดระวังอย่าเครียดเกินไปนะคะก็อย่าใจร้อนเรื่องงานนะนะคะถ้าเราไม่ใจร้อนไม่มีปัญหาคุยไปเราก็ไม่สู้เขาเพราะคนที่เขาเราจะคนที่เราจะคุยด้วยเขาสูงกว่าเรา ค่ะนะคะคนเกิดราศีมังกรค่ะมังกรเป็นยังไงนะมังกรก็ไม่เสียค่ะการเงินนะนะคะการเงินก็ค่อยๆจ่ายค่ะเขาราศีมังกรรู้จักจ่ายอยู่แล้วค่ะงานก็ดีค่ะเป็นเงินเดือนเราไม่ว่าถ้าเป็นจ็อบก็รับไปความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจแฟนอาจจะทำงานเยอะหรือแฟนไม่ค่อยหวานนะคะก็เลยอาจงอนๆหน่อยนึงค่ะนะคะนะก็หวานๆให้กันนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะชาวราศีมังกรค่ะราศีกุมค่ะ ราศีกุมเงินงานความรักราศีกุมก็ไม่เสียค่ะการเงินก็ค่อนข้างดีงานก็เหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะความรักนะคะก็ประคับประคองกันไปค่ะนะคะนะไม่เสียไม่เป็นไรค่ะราศีกุม ราศีมินค่ะนะคะราศีสุดท้ายราศีมินเป็นยังไงนะคะไพ่ขึ้นมานะราศีมินซิกแซกพลิกแพลงเอาหน่อยงานนะคะก็ไปกึ่งเซลล์กึ่งนะคะกึ่งเซลล์งานช่างงานอะไรไปนะคะงานโลจิสติกไปส่งออกนำเข้าค่ะนะคะดี นะความรักไม่เสียค่ะนะคะความรักดีไม่มีปัญหานะหรือค่ะถ้าจะไปออกเดทหรือนัดใครก็พอได้ค่ะนะคะแต่เด็กไม่ได้แต่ก็คือจะได้ก็ได้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วกันค่ะนะคะดีๆผู้หลักผู้ใหญ่ขาวอวบนะจะดีแต่ถ้าดำไม่เด่นค่ะนะคะความรักค่ะไพ่สิบสองราศีค่ะนะคะของวันพฤหัสค่ะ